ฟังธรรมะแล้วจะไม่เศร้าหมองฟังพระมหาสมปองจะเลิกคุยทั้งศาลาเพื่อสีกาคนเดียวรู้ไหมแฮ่ไม่ได้สิต้องคุยกับทุกคนนะทั้งทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกาจริงๆต้องพระด้วยกันด้วยนะช่วงนี้ก็โควิด -19 โอ้โหเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคนหลายคนก็เครียดนะคุณโยมแบงค์นะอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาก็ให้มหาสมปองให้กำลังจิตกำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านที่ร่วมกันต้านไวรัส โควิด -19 ครั้งนี้นะฮะก็เลยบอกต้องมีอะไรมีความสุขด้วยนะมหาสมปองแล้วก็ผ่านวิกฤตไปด้วยกันอ้าวทำการบ้านทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคุณโยมแบงค์เขาบอกว่าแคปชั่นยุคโควิด -19 หรือ 19 ความรักก็เหมือนโควิดยังไม่ทันติดแต่คิดไปเองเยอะละ <laughs> ใครคิดเนี่ย เจอไวรัสคงเป็นไข้ เจอคนที่ใช่คงเป็นเธออาหิวอาหิว ไอจามมันไม่ดีงั้นขอ IG ได้ปะล่ะโอ้โหยังจะจีบอีกตรวจปอดยังไม่ปอดอยู่ไหนเนี่ยตรวจปอดยังไม่เจออะไรแต่ตรวจหัวใจทำไมมีแต่เธอโอ้ยโควิดทำลายปอด ก็ไม่ร้ายเท่าเธอหรอกทำลายหัวใจนี่สุขภาพกายอะโควิดสุขภาพจิตอะโคม่า <laughs> จริงนะก็บอกโอกาสติดนี่สัก 5% 10% แต่จะเป็น <laughs> ประสาทนี่ 90% ไม่มีจะกินนี่ 1,000% เลยนะไม่รู้ใครว่า ติดโควิดหรือเปล่ายังไม่รู้แต่คนที่ติดตังรู้ รีบๆคืน <laughs> อันนี้ชักจะไม่น่าสนุกแล้วนะ ก็จริงๆจะไปแคปชั่นอย่างนี้มันไม่เหมาะหรอกต้องเข้ากับบรรยากาศแต่มาว่านะต้องงี้โควิดคนกินตายคนขายติดคุก <laughs> อิตากล้องสั่น2รอบแล้วนะ แต่มันยาบ้าต้องรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดต้องร่วมกันต้านโควิด -19 นะทุกคนก็ร่วมกันต้านอยู่นะฮะก็ กักตัวคือมันมีคำพูดอะ ไม่ทำอะไรกินนอนชีวิตจะเป็นยังไงทำความดีเขาบ้างไหม ใครเคยด่าใครเคยโดนด่าอย่างนี้แต่ตอนนี้คุณคือฮีโร่ฮะคุณไม่ต้องเป็นไอรอนแมนต้องเป็นไอรอนมังคุณแค่กินกินนอนนอนแล้วอยู่ที่บ้านคุณก็เป็นฮีโร่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า พูดในทางพุทธศาสนาเราต้องมีสติก็คือระลึกได้ว่าคนอยู่ห่างกันแค่ไหนอย่างไรควรตรวจใช่นะอาตมาได้ตรวจเป็น10รอบไม่เจอเลยนะฮะไม่เจอไวรัสไม่เจอสมองก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่เจอไวรัสไม่มีไข้ปลอดภัยและจริงๆโรคนี้เป็นโรคกลัวความร้อนเนี่ยแต่บานยอมการยืนกลางแดดเลยนะเพื่อพูดเรื่องนี้เนี่ยกลัวความอบอุ่นฉะนั้นถ้าคุณตรวจแล้วไม่มีไข้ไม่มีอะไรไม่ได้เป็นคุณอยู่กับครอบครัวนะพูดคุยกันได้ตอนนี้แมทธิวลิเดียก็อยู่ใกล้กันพูดคุยกันได้แล้วปลอดภัยนะกลัวความ อบอุ่นฉะนั้นแล้วเราอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นมีเวลาให้กับครอบครัวตอนนี้โอ้โห กลับบ้านกันเยอะแยะน่าตกใจ <laughs> มีเวลาครอบครัวเยอะมากเลยยังไงก็อย่าลืมตรวจอย่าลืมสังเกตอาการและอย่างอาตมามีธุระอะไรเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนนะว่าไปธุระที่ไหนอะไรยังไงฉะนั้นก็ขอให้บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านคนหาดใหญ่คนสงขลาคนไทยทั่วประเทศทั่วโลกและ คนทั่วโลกปลอดภัยจาก โรคระบาดนี้จากไวรัสโควิด -19 นะหรือโควิด -19 นี้จากราสปองตาลปุตโตคุณโยมแบงค์และทุกคนทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยขอให้ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันท่านี้อาตมาคิดมาเองเลยนะไม่ได้เลียนแบบใครเลยนี่มีเสียงเด็กการันตีเลยชูกำปั้นมาเขาอยากทำแล้วไงชูกำปั้นมาสองข้างแล้วพูดเลยประเทศไทยต้องชนะ ประเทศไทยต้องชนะประเทศไทยต้องชนะโควิด -19 ปลอดภัยทุกคนทุกท่านด้วยรักและเป็นห่วงเจริญพร